จบใหม่ไม่สะดวกค้ำไม่มีเงินดาวน์เช่าบ้านเขาอยู่ซื้อรถได้ไหม คำตอบก็คือ ซื้อได้นะครับแต่น้องต้องทำงานที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหรือการมีสลิปเงินเดือนยุคสมัยนี้ทางไฟแนนซ์ต่างๆไม่ได้สนใจเรื่องของการมีคนค้ำนะฮะถ้าจะสนใจมีแค่สามกรณีเท่านั้นกรณีแรกนะครับก็คืออายุน้อยอายุงานน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าอายุน้อยอายุงานน้อยจะต้องค้ำเสมอไปนะครับเพราะว่าถ้าน้องอายุน้อยแต่น้องทำงานที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหรือการมีสลิปเงินเดือนอันนี้ไม่ค้ำหรือหลายคนบอกว่าพี่ครับผมเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับพอดีที่ทำงานใหม่มันต้องใช้รถ ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรไม่แน่เสมอไปเพราะว่าถ้าน้องเปลี่ยนงานอย่างต่อเนื่องอันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ กรณีที่สองที่ทางไฟแนนซ์จะเรียกค้ำนะครับก็คือน้องไม่เคยมีประวัติการผ่อนอ่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนแล้วแสดงว่าผมก็น่าจะเครดิตไม่เสียสิพี่ ก็ต้องบอกว่าการที่เราจะไปยืมเงินใคร มันก็เหมือนกับการที่เราเคยมีประวัติการผ่อนอ่าสมมุติว่าน้องเนี่ยมายืมเงินพี่แล้วพี่เนี่ยไม่รู้จักน้องแต่ว่าพี่ถามว่าแล้วน้องเคยไปยืมเงินใครหรือเปล่าน้องก็บอกว่าเคยยืมคนนี้แล้วพี่ก็ไปถามเขาว่าเอ้ยน้องส่งดีหรือเปล่า ถ้าเขาตอบว่าส่งดี หมายความว่าน้องมีความน่าเชื่อถือเขาไม่ขอค้ำครับ นะ แต่ถ้าน้องบอกว่าเอ้ยพี่แต่ผมไม่เคยผ่อนอะไรนะครับถามว่าต้องค้ำเสมอไปไหมคำตอบคืออาไม่ นะเพราะว่าอย่างข้อแรกไงถ้าสมมติว่าน้องมีหน้าที่การงานที่ชัดเจนมีการรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร ไม่ต้องค้ำครับ และกรณีที่สามนะครับก็คือกรณีที่น้องไม่มีที่อยู่อย่างชัดเจนอ่ายังเป็นบ้านเช่าอยู่อะไรแบบนี้นะครับคำถามว่าแล้วต้องค้ำเสมอไปไหม คำตอบคือไม่ครับเพราะว่าถ้าน้องเช่าที่พักนั้นเป็นเวลานานอย่างน้อยหนึ่งปีนะและก็ถ้าถ้าไม่ถึงเนี่ยน้องก็สามารถสร้างสัญญาเช่าได้ ซึ่งหมายความว่าน้องเนี่ยก็จะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งดังนั้นเนี่ยถ้าน้องแก้เกมแบบนี้น้องก็ไม่ต้องค้ำแน่นอนครับอ่าและนี่ก็คือทางออกในการที่น้องไม่ต้องการค้ำก็สามารถที่จะใช้ในการแก้ปัญหาแบบนี้ได้นะครับหากน้องๆมีคำถามอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถ inbox ทักมาถามพี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอด แอท เอ ที คาร์เซล ได้เลยนะครับถามกันมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ